สวัสดีค่ะ
พวกเรา6/1
วันนี้พวกเรากลุ่ม
นานไหม
4และกลุ่ม 5 นะคะ จะมาทดลองเรื่อง อะไรคะ
แรงระหว่างลวดตัวนำสองเส้นที่ขนานกันและมีกระแสไฟฟ้าผ่านค่ะ
จะมาทดลองเรื่องแรง ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีทำค่ะ ก็คือเรานะคะจะใช้ชุดศึกษาแรงระหว่างลวดตัวนำนะคะ แล้วก็เราจะวางคานที่ติดกับลวดบนที่รองรับนะคะ แล้วก็เราจะปรับคานให้สมดุลโดยการเลื่อนจุกยางนะคะ จุกยาง และเมื่อขณะที่คานสมดุลนะคะ ลวดที่ติดคานจะอยู่เหนือกลุ่มของลวดในกล่องเล็กน้อย และจะอยู่ขนานกันนะคะ โดยการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ดังที่เราต่อไว้ค่ะ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าในลวดทั้งสองชุดมีทิศเดียวกัน และเราก็จะเปิดสวิตช์หม้อแปลงโวลต์ต่ำนะคะ แล้วเราก็จะสังเกตการเคลื่อนที่ของลวดตัวนำที่ติดคานค่ะ โดยจะสังเกตได้จาก
ค่ะ เรายังไงนะ
เดี๋ยวเราจะทำมือให้ดูก่อนนะคะ
เรา จะใช้นิ้วให้ดูก่อนนะคะ ดูนิ้วเราค่ะ นิ้วเราสวยไหมคะ
บาย
ค่ะเราใช้นิ้วให้ดูก่อนนะคะเราจะสังเกตว่ากระแสสองกระแสนี้ไปทางเดียวทิศเดียวกันนะคะ มันจะทำให้เกิดแรง
มองไม่เห็นค่ะแป๊บนึง
อ่า
โอเคค่ะ มองไม่เห็นค่ะ โอเค
โอเคมันกับ
จะดูสังเกตแรงสองแรงกระแสสองกระแสนี้นะคะจะเดินทางเคลื่อนไปทางทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วจะทำให้เกิดแรง
แรงดึงดูดเข้าหากัน
ดึงดูด ระหว่างสองแรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้
ตัวเนี้ย
เหล็กอันนี้เคลื่อนที่เข้ามาฝั่งนี้นะคะ
มาทางนี้มาทางนี้
เคลื่อนที่เข้ามาฝั่งขวามือนะคะ
เราจะแสดงให้ดูตอนนี้นะคะ
เราจะใส่อะไรนะคะโดยเปิดสวิตช์ค่ะ เปิดสวิตช์ค่ะ
ตั้งใจดูนะคะ
เปิดสวิตช์ค่ะเปล่าค่ะ
1 2
1 2 3นั่น
เข้าไปแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นเคลื่อนที่เข้ามาไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ และต่อ
โอเคค่ะ